สวัสดีค่ะป๊อกกี้นะคะ ก็วันนี้นะคะมีปัญหาผิวหน้าหนักมากค่ะทุกคนเพราะว่าทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนนะคะ ก็คือผิวหน้าของป๊อกกี้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบหมองคล้ำแล้วก็เวลาแต่งหน้าแต่งยากมากเลยค่ะ ก็เลยแบบวันนี้ตัดสินใจมาทำสวยที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือระหว่างทำคุณหมอมือเบามาก รู้สึกสบายหน้ามากเลยค่ะตอนทำนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกว่าอยากกลับไปแต่งหน้าแบบดีๆขึ้น รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่สนใจนะคะ เข้ามาทำสวยได้นะคะ ที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ